ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ เมื่อนี้เบิกทรัพย์นาคี เบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะเนาะพาท่านผู้ชมมาอยู่ลานพญานาคค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะค่ะตอนนี้ก็ อยู่ลานพญานาคเนาะจ้ะเนาะ เบิกทรัพย์กะว่าจะสร้างพญานาคเด้อพี่น้องสร้างไว้แล้วล่ะองค์ปู่องค์ละสองหมื่นกว่าบาทเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เพื่อมีโชคมีลาภงวดนี้ก็สิได้ องค์ย่ามาเพิ่มเนาะค่ะเนาะองค์ละสองหมื่นกว่าค่ะก็บ่แน่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าคันถึกสามตัวเพิ่นจะเป็นเจ้าภาพสร้างปู่พญานาคให้ว่าซั่น ค่ะจังใดก็ให้โชคให้มานเด้อพี่น้อง สิพาไปงานนำกันเนาะค่ะ แต่ก็สิมีแต่ความฝันแล้วสู่พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ว่าสิเอาองค์ปู่มาตั้งหมองนี่ สูงเมตรห้าสิบ สิบ่ได้อยู่บ่เนาะ แต่ว่าเบิกทรัพย์เฮ็ดฐานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดฐานไว้รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะว่าสิ เอาองค์ปู่มาตั้งหมองนี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นจุดที่จะตั้งองค์ปู่ศรีสุโธค่ะ บัดนี้อยู่โพ้นนี่กะ โอปอฝันว่าปู่รัตนนาคราชเพิ่นมาขึ้นอยู่โพ้นนะจ๊ะ สาธุปู่เอ้ยขันมาแล้วก็ซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อ มื้อนี้ก็สิขอโชคขอลาภพร้อมเว้าความฝันเนาะ เดี๋ยวสิได้ จุดธูปบอกปู่เพิ่นอยู่ดอก ว่าสิเฮ็ดสิสร้างเนาะจ้ะเนาะ เอาเข้ามาแล้วค่ะให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ค่ะสถานที่หมองนี่กะปู่เพิ่นให้มา ถือจนได้สร้าง สวนพญานาคเนาะจ้ะเนาะเบิกทรัพย์ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นบ้านสวนนะคะเฮ็ดหมองให้ปู่ให้ย่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะเพิ่นก็มาเอาเลขกันหลายคนอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นก็โชคขมานอยู่นะคะเนาะ ก็บ่คันรุดจักคนเด้ มือนี้เบิกทรัพย์ก็สิมาขอแน่เนาะเจ้าของเวียงเจ้าของว่างก็ขอนำแน่เด้อ ให้ถือกับเขาแน่สันบ่ได้สร้างเด้อปู่เอ้ย โอ้ยลูกหลานปังปังมันหมานนำเขาแน่เด้องวดนี้นี่ อยู่นี่เด้อปู่ย่าเอ้ยเหยียบไว้เด้อ เหยียบไว้มันหมานเด้อให้ลูกได้มีเงินมีทองได้เฮ็ดได้สร้างนำบ้านนำเมืองเขาแน่เด้อ ลูกได้ลูกก็ได้มาสร้างดอกปู่ย่าคันบ่ได้มันก็บ่ได้สร้าง คือลมเนี่ย เขามาขอน้ำกันไกลๆเนาะพี่น้อง ค่ะ เมื่อนี้เอาเลขขึ้นมาให้ปู่ เบิ่งให้ ปู่เอ้ยให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างเด้อสุดนี้เด้อปู่ ค่ะ เบิกทรัพย์ก็มาขอปู่ขอย่าสร้างปู่พญานาคเนาะค่ะเพราะว่าสร้างปู่ศรีสุโธไว้แล้วเพิ่นก็สิเริ่มรอเดือนมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอฟ ซี มีโชคมีลาภค่ะอยากร่วมบุญก็โทรเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เมื่อนั่นมาขอแนวทางปู่มาขออยู่นี่ล่ะ สาธุปู่ย่าให้ถือให้มาได้เด้องวดนี้ลูก อยากเฮ็ดเวียงเฮ็ดว่างอยาก ออกมาอยู่น้ำปูน้ำยาลูกหลานก็บ่มีหม่องอยู่ ลูกหลานก็อยากออกมาสร้างบ้านแล้วก็เฮ็ดสวนพญานาคให้ปู่ให้ย่าเด้อ ให้ลูกอาศัยไผ่เพิงน้ำแน่ ลูกอยู่ซุมื้อนี้ก็เป็นเฮียนเป็นซ่านอยู่แต่ว่าหัน บ่ทันเป็นที่เจ้าของ ยังเป็นที่เพิ่นอยู่เด้องวดนี้ขอมาสร้างบ้านสร้างเฮียนสร้างหอสร้างโฮงสร้างเวียงสร้างวัง อยู่ที่เจ้าของนำพักนำแรงเจ้าของเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยสาธุเหยียบไปเด้อ เมื่อนั้นลูกหลานมาขอปู่ขอย่าไว้ ก็ขอให้มันออกตกนี่เด้อปู่เด้อที่ปู่เขียนใส่แขนไว้ให้ลูก เพิ่นเขียนใส่แขนให้น่ะสี่เก้าเด้อพี่น้องเด็กว่างพญานาคของเฮาตัวเดียวสี่เก้าแต่ว่าเบิกทรัพย์สิเน้นไปสี่หกเพราะว่าสี่เก้ามันออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้ามาแต่ใสฝันว่าได้ หยิบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ เขาประกาศรางวัลว่าเลขออกห้าศูนย์ว่าสั่นเบิกทรัพย์ก็เลยถืกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเนาะค่ะ แต่กับบ่แน่อาจจะมาสิบสองก็ได้ เพราะว่าสิบสองล้านเนาะค่ะเนาะในฝันหัน ก็เลยซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ แล้วก็เลขเก้าห้าห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ เบิกทรัพย์ก็ได้โชคได้ลาภ มาจากภูมิ หนึ่งเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นโพนก็ไปขอเพิ่นเพิ่นได้ให้เก้าห้าบัดมาว่างคำชะโนดเมื่อนั้นเพิ่นได้มาตำกำลังเว้าเลขหนึ่งเก้าห้า เพิ่นได้มาตำเนาะค่ะ เพิ่นได้มาตำเบิกทรัพย์ เนี่ยเบิกทรัพย์ที่ แยกชุดไว้ชุดสามตัวไว้ให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะ กลับหัวกลับหางเอาเด้อเด็กเก่าเด็กหกก็ได้ พอเว้าเรื่องเลขหนึ่งเก้าห้า ไปคำชะโนดคือจังมีแนวต้องเบิกทรัพย์ก็หายขึ้นว่าสั่น เพิ่นได้ว่าเบิกทรัพย์บ่ไปบวงสรวงคำชะโนดจักเที่ยว่าสั่นปู่ย่าคิดฮอด เลขหนึ่งเก้าห้านั่นนะ บาดนี้ก็เลยบนว่าขันมันออกตัวหนึ่งเก้าห้าขอให้ถืกสามตัว สิมาบวงสรวงคำชะโนดด้วยว่าให้ถืกในที่ลูกซื้อนี่ล่ะขอให้มันออกเด้อว่าสั่น ก็เลยมาฝันว่าตอนน่ะมาเฮ็ดห้างใส่ในบ้านทะเบียนบ้านนั้นหนึ่งสี่เก้าเนาะค่ะ บาดนี้ เบิกทรัพย์ก็เลย ซื้อเลขศูนย์ห้าสี่เก้า ค่ะฝันว่าถือรางวัลที่หนึ่งนี่ซื้อไว้แล้วศูนย์ห้ากับสี่เก้าสี่หกเนาะ ฝันว่าถือสิบสองล้านเออถือเลขสิบสองล้าน กับพอดีไปตรงว่าเบิกทรัพย์ภาวนาสร้างกุฏิกับปู่เขมิ้นเพิ่น ก็เลยได้ซื้อหนึ่งสองเนาะค่ะเนาะหนึ่งสองสองหนึ่ง กะมาฝันเห็นรถ หลังจากซื้อแล้วก็มาฝันว่าได้ขน ดาราดังขึ้นรถ เต็มไปหมดรถหกล้อ ข้างหน้าน่ะสิเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่ทะเบียนรถเนาะ อ่าเผื่อใครจะไปตำลาวเนาะ ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่ สี่อ้าวผู้ใดสิไปตามลาวก็ไปได้เนาะค่ะ ฝันว่ามีแต่คนมีชื่อเสียงมาขึ้นรถหกล้อเนาะ บัดที่นี่ก็เลย สิมาเว้ามาบนปู่นั่นแหล้วบาดนี้พี่น้อง ว่าให้มันถืกเด้อบาดนี้ ก็สิมีหนึ่งสี่ไปนำ อายุลูกสาวอายุครบสิบสี่ปีมาตรงกับฝันว่า อันต่อมาเฮ็ดห้างใส่ในบ้านเนาะถือว่าฝันดี วัดนี้ สาธุปู่ย่าเอ้ยเหยียบไว้เหยียบไว้เด้อเลขสุดนี้ ไปเบิ่งเลขนำกัน เป็นเลขชุด ขอปู่ขอย่า หนึ่งขอบวงสรวงคำชะโนดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อธิษฐานไปนำกันแล้วจ้า ขอบวงสรวงอยู่คำชะโนดถ้าถูกสามตัวปู่ศรีสุโธย่าปทุมมากับน้องยินแล้ว ก็อยู่ให้ลูกถือเด้อหนึ่งเก้าห้า ให้มันถือในเลขที่ลูกซื้อนี่เด้อ ลูกหลานบนบวงสรวงไว้เด้อปู่ย่าเอ้ย เดี๋ยวสิ หาหมองว่างก่อน เอาขึ้นหิ้งให้ปู่ให้ย่าก่อนพี่น้อง อากาศสิบนเฮ็ดบนสร้างเด้อลูกหลาน อยากสร้าง หอสร้างห้องสร้างบ้านสร้างซองเด้อสุดนี้ให้มันมันปังปัง เอา เอฟ ซี แคปไว้จดไว้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากมาขอโชคขอลาภลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่ง แปดสองหนึ่งสี่เด้อสาธุ